สามขั้นตอนที่พ่อแม่ควรทำเมื่อลูกโดนแกล้งค่ะ หมออยากให้ท่องอย่างนี้เลยค่ะทุกคน หนึ่ง คุย สอง ประเมิน สาม แก้ อย่าเพิ่งไปโมโหแทน อย่าเพิ่งไปโกรธแทน แต่ว่าใจเย็นก่อนนะคะ อยากให้มาเริ่มที่ step ที่หนึ่งก่อนก็คือการชวนคุยค่ะ ชวนคุยให้เข้าใจก่อน โดยที่เข้าไปอยู่ข้างๆเขานะคะ ค่อยๆคุยกับเขา ใช้วิธีสะท้อนอารมณ์แล้วยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเห็นลูกโกรธ ก็บอกว่าหนูโกรธใช่ไหมไหนเล่าให้แม่ฟังซิเกิดอะไรขึ้น ไม่ไปบอกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะถูกหรือผิด แต่ว่าฟังเขาแล้วก็ปล่อยให้เขาเล่าไปเรื่อยๆ ทำให้เขารู้สึกว่าเราอยู่ข้างๆเขา ข้อควรระวังเวลาเราคุย เราจะเผลอถามจี้เด็กๆของเราไป เราอาจจะถามว่าเอาใครแกล้งบอกแม่มาสิ เรื่องอย่างนี้จะมาเก็บไว้คนเดียวได้ยังไง ลูกเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกอยากเล่าให้เราฟัง มาเข้าสู่ step การประเมินว่าปัญหาที่ลูกของเราเจอเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ ให้เราอะประเมินจากลูกเราเลยค่ะ ว่าลูกเราอะคิดว่ามันเล็ก หรือว่าลูกเราอะคิดว่ามันใหญ่ เราดูยังไง หมอแบ่งเป็นสองอย่างแบบนี้ค่ะ อย่างแรกดูว่าเขากลัวไหม เขาทุกข์เยอะไหมนะคะ ถ้าเขากลัวเยอะ ทุกข์เยอะ แปลว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ อย่างที่สองนะคะ เขาอะอยากให้เราช่วยแก้ หรือว่าเขาอยากแก้เอง จะไม่ได้ถามตรงๆนะคะ แต่ล่อมถามลูกว่าเออแก้ได้ไหมนะ อันนี้ก็จะเป็นการประเมินได้นะคะ ว่าเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ ขั้นตอนที่สามนะคะ การแก้ การแก้นะคะ เราแบ่งเป็นเล็กหรือใหญ่เลยค่ะ เหมือนที่เราประเมินไปเมื่อกี้ ถ้าเป็นเรื่องเล็กนะคะ เราชวนคุยต่อเพื่อให้ลูกแก้ปัญหาเอง ลองค่อยๆคุยไปว่าเออ แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะแก้ยังไง โดยที่คุณพ่อคุณแม่สามารถไกด์ได้ค่ะ กรณีที่สองเป็นเรื่องใหญ่ พอเป็นเรื่องใหญ่นะคะ คุณพ่อคุณแม่อย่าปล่อยไว้เลยค่ะ เราต้องลุยแล้วค่ะ อยากให้ทำสองอย่างแบบนี้ค่ะ อย่างแรกค่ะ ติดอาวุธให้ลูกเราเองก่อนค่ะ ให้ลูกของเราเนี่ยมีจุดยืน ถ้าเกิดมีเพื่อนมาข้ามเส้น ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาไม่ดีใส่ หรือว่าการทำร้ายนะคะ ให้ลูกมองไปที่เพื่อนคนนั้น แล้วก็บอกไปว่าไม่ชอบ ไม่ต้องก้าวร้าว ไม่ต้องแบบตะโกนใส่กลับนะคะ ไม่ปล่อยให้แกล้ง ไม่ทำแรงๆกลับ อันที่สองแจ้งคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองของเด็กอีกคนนึงนะคะ ให้แก้ปัญหาร่วมกัน